สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ก็กลับมาเจอกับคุณครูนิ้งอีกแล้วนะคะ ในวันศุกร์สีฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งวันศุกร์นี้นะคะ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเก้า นะคะ เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ใครทราบบ้างคะเป็นวันอะไร อ่า วันนี้นะคะก็เป็นวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ วันที่ สิบเก้า ของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็จะเป็นวันลอยกระทงของทุกปีเนาะ อ่ะ ซึ่งเด็กๆนะคะ ก็จะได้ไปลอยกระทงนะคะ ขอขมาพระแม่คงคานะคะ กับผู้ปกครองนะคะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะ และก็ยังเป็นการอนุรักษ์นะคะ วัฒนธรรมไทยนะคะ ที่สืบทอดต่อกันมาเนาะ ซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ เด็กๆก็อาจจะไม่ได้ไปลอยกระทงนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะลอยกระทงในอ่างเล็กๆที่บ้านก็ได้นะคะ หรือเด็กๆนะคะ สามารถที่จะลอยกระทงผ่านเว็บไซต์ออนไลน์ก็ได้นะคะ ให้ท่านผู้ปกครองนะคะ พาเด็กๆทำก็ได้เนาะ หรือถ้าหากบ้านใครนะคะ มีจัดงานลอยกระทงนะคะ ละแวกใกล้เคียงเนาะ และผู้ปกครองสะดวกที่จะพาไปนะคะ เด็กๆก็สามารถไปได้นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังความปลอดภัยของตนเองนะคะ ก็คือใส่แมสนะคะ อ่า ใส่แมสหน้ากากอนามัยเนาะ อยู่ตลอดเวลานะคะ ล้างเจล แอลกอฮอล์นะคะ ล้างมืออย่างสม่ำเสมอ แล้วก็พยายามไม่ไปใกล้ชิดกับบุคคลอื่นนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะออกไปลอยกระทงได้เช่นกันนะคะ อ่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูนิ้งจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของอะไรนั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรู้นะคะ ว่าจะเรียนเรื่องอะไรเนี่ย วันนี้คุณครูนิ้งก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ท่องคำคล้องจองตามคุณครูนิ้งก่อนนะคะ คำคล้องจอง วันลอยกระทง กระทงน้อยๆ ลอยตามน้ำใส ตั้งวางเอาไว้ ในแม่คงคา กลางเดือนสิบสอง น้ำนองล้นบ่า พวกเราต่างพา กันลอยกระทง อีกครั้งนะคะเด็กๆ กระทงน้อยๆ ลอยตามน้ำใส ตั้งวางเอาไว้ ในแม่คงคา กลางเดือนสิบสองน้ำนองล้นบ่า พวกเราต่างพา กันลอยกระทงอ่าเด็กๆคะหลังจากที่เด็กท่องคำคล้องจองไปแล้วนะ ในคำคล้องจองเนี่ยมีเรื่องราวนะคะที่เขาเล่าถึงอะไรคะเด็กๆ เขาพูดถึงเรื่องอะไรคะ อ่าเขาพูดถึงการลอยกระทงใช่ไหมคะมีกระทงน้อยๆใช่ไหมอ่ากระทงน้อยๆเนี่ยเราเอาไปไหนคะเราเอาไปทำอะไร อ่าเก่งมากค่ะเอาไปลอยในแม่น้ำใช่ไหมคะอ่าเพื่อเป็นการขอขมาหรือการขอบคุณพระแม่คงคานะคะที่ ได้ให้น้ำเนาะให้น้ำพวกเรานะคะไว้กินไว้ใช้นะคะ อย่างดำรงชีวิตกันเนาะ หลังจากที่เด็กๆได้ท่องคำคล้องจองกันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนิ้งนะคะก็จะมาสอนเด็กๆนะคะในเรื่องของการดูแลรักษาแม่น้ำลำคลองนั่นเองค่ะอ่าเวลาที่เด็กๆนะคะไปลอยกระทงเนี่ยเด็กๆก็จะต้องใช้กระทงที่ย่อยสลายได้นะคะทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะเพื่อเป็นการ รักษาแม่น้ำลำคลองของเราเนาะไม่ให้เน่าเสียและไม่ให้เกิดขยะในแม่น้ำลำคลองของเราเนาะและในวันนี้นะครูนิ้งก็มีนิทานสั้นๆนะคะอ่าน่ารักน่ารักสนุกสนุกมาฝากเด็กๆนะคะเกี่ยวกับ การลอยกระทงนี่แหละอ่าเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะดูนิทานกันก่อนนะคะแล้วครูนิ้งก็จะมีคำถามเกี่ยวกับนิทานเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ
หนูแฮปปี้มีปัญหา ตอนลอยกระทง
แม่คะ แม่ทำอะไรอยู่หรอคะ
แม่กำลังทำกระทงอยู่จ้ะลูก เย็นนี้เราจะได้ไปลอยกระทงกันจ้า
ทำไมเราต้องไปลอยกระทงกันด้วยล่ะคะ
ประเพณีการลอยกระทงเป็นเหมือนการแสดงการขอบคุณน้ำจ้ะลูก มนุษย์เราดำรงอยู่ได้เพราะน้ำ เราต้องรำลึกว่าต้องใช้น้ำอย่างคุ้มค่า ไม่ใช้ทิ้งขว้าง และไม่ทำให้น้ำสกปรก เป็นการแสดงการขอบคุณน้ำ ในฐานะที่เป็นผู้ให้ชีวิตเรา ให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้จ้ะลูก
แล้วทำไมแม่ถึงใช้ต้นกล้วยมาทำเป็นกระทงล่ะคะ
ต้นกล้วยเป็นวัสดุธรรมชาติจ้ะลูก สามารถย่อยสลายได้ ทั้งต้นกล้วยและส่วนต่างๆของต้นกล้วย ก็สามารถย่อยสลายได้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมจ้ะ ถ้าเราเลือกใช้วัสดุอื่นๆที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ มันก็จะกลายเป็นขยะ เป็นการทำลายแม่น้ำ ทำให้น้ำเน่าเสีย หรืออาจจะเป็นอันตรายต่อสัตว์ต่างๆได้ด้วยจ้า ยกตัวอย่างเช่น พวกปลาในน้ำ พวกนก พวกสัตว์ต่างๆที่คอยหาอาหารมาดำรงชีวิต ถ้าพวกมันกินขยะพวกนี้เข้าไป อาจทำให้พวกมันต้องตายได้เลยนะจ๊ะลูก
โห น่าสงสารจังเลยค่ะแม่
ใช่แล้วจ้า
หนูขอลองทำกระทงด้วยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ มาจ้ะ เดี๋ยวแม่สอนทำนะ
ค่ะแม่
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ อ่าสนุกใช่ไหมอ่ะแล้วหนูแฮปปี้เนี่ยในนิทานอ่ะ เขาถามคุณแม่ว่ายังไงคะเด็กๆ อ๋อเขาถามคุณแม่ใช่ไหมว่าทำไมต้องลอยกระทงใช่ไหมคะ อ่าแล้วกระทงของหนูแฮปปี้เนี่ยทำจากวัสดุอะไรคะเด็กๆ อ่าทำมาจากใบตองต้นกล้วยใช่ไหมวัสดุจากธรรมชาตินะคะอ่าแล้วทีนี้ วัสดุที่เขาใช้เนี่ย มันทำให้แม่น้ำลำคลองเน่าเสียไหมคะ เก่งมากค่ะไม่เน่าเสียนะคะเพราะว่าทำมาจากวัสดุธรรมชาติสามารถย่อยสลายได้เนาะไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ในน้ำเนาะ อ่ะซึ่งส่วนประกอบในกระทงเนี่ยที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายเนี่ยก็จะมี ต้นกล้วยนะคะมีใบตองใช่ไหมอ่ามีดอกไม้นะคะวัสดุจากธรรมชาติเนาะที่สามารถที่จะย่อยสลายได้นะคะ ทีนี้นะคะกระทงนะคะกระทงก็มีหลายแบบเลยเนาะที่เด็กๆสามารถที่จะเลือกได้เลยเนาะเลือกได้ว่าเราจะใช้กระทงแบบไหนนะคะ ที่จะรักษาแม่น้ำลำคลองนะคะไม่ให้เน่าเสียและก็ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ในน้ำนะคะก็จะมีทั้งกระทงดอกบัวนะคะกระทงจากใบตองจากต้นกล้วยนะคะหรือจะเป็นกระทงจากดอกไม้นะคะ แล้วก็ยังมีกระทงจากผักอีกนะคะอ่าซึ่งเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยเนาะเราสามารถใช้มันมาทำเป็นกระทงเล็กๆของเราได้นะคะ อ่ะแล้วก็ยังมีกระทงขนมปังอ่ากระทงขนมปังเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นอาหารให้ปลาในน้ำได้ด้วยนะคะอ่า แล้วยังมีอะไรอีกคะเด็กๆมีกระทงจากไอศครีมนั่นเองอ่าจากโคนของไอศครีมนะคะโคนของไอศครีมเนี่ยปลาก็สามารถที่จะกินได้เช่นกันนะคะ และก็มีกระทงจากกะลามะพร้าวนะคะอ่าเป็นวัสดุจากธรรมชาติเนาะก็สามารถที่จะลอยน้ำได้เช่นกันนะคะ สุดท้ายเลยคือกระทงจากอาหารปลานั่นเองอ่าอาหารปลาหลากสีเลยที่เด็กๆอ่ะชอบซื้อแล้วก็ให้ปลากินใช่ไหมคะอ่ากระทงพวกนี้เนี่ย ก็ จะช่วยนะคะไม่ทำให้น้ำเน่าเสียเนาะไม่เป็นขยะในแม่น้ำเมื่อเราลอยไปแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะย่อยสลายหายไปได้นะคะ อ่าทีนี้นะคะการดูแลรักษาแม่น้ำลำคลองเนี่ย เด็กๆสามารถทำได้อย่างไรบ้างคะไหนลองตอบคุณครูสิคะ อ่าเก่งมากค่ะก็คือไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองเนาะไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารก็ตามหรือจะเป็นขวดพลาสติกขวดแก้วนะคะหรือกระป๋องต่างๆเนาะที่เด็กๆรับประทานแล้วไม่ทิ้งลงไปในแม่น้ำลำคลองนะคะ อ่าหรือจะเป็นสารเคมีต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าน้ำยาซักผ้าอ่าสไลด์ที่เด็กๆล้างจานนะคะก็ไม่ควรทิ้งลงไปนะคะเพราะว่าจะเกิดให้น้ำเนี่ยน้ำเน่าเสียและก็เป็นอันตรายต่อสัตว์ในแม่น้ำได้อาจทำให้ปลาต่างๆเนี่ยเสียชีวิตได้หรือตายได้นะคะเด็กๆอ่า ทีนี้นะคะเด็กๆวัสดุที่ มันจมน้ำหรือลอยน้ำเด็กๆทราบไหมคะว่ามีอะไรบ้างอ่า เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันเลยนะคะก็คือใบไม้นะคะใบไม้เด็กๆคิดว่าใบไม้เนี่ยมันจมหรือมันลอยคะ มันลอยใช่ไหมใบไม้มันลอยน้ำนะคะถุงพลาสติกก็ลอยน้ำนะคะ ขวดพลาสติกนะคะก็ลอยน้ำค่ะหรือจะเป็นขอนไม้เนี่ย ก็จะลอยบนผิวน้ำให้เราเห็นเนาะเราถ้าเราพบเจอเราเห็น เราก็ช่วยกันเก็บนะคะเก็บออกมาทิ้งขยะเนาะแต่เด็กๆไม่ควรที่จะก้มหยิบก้มเก็บด้วยตัวเองนะคะเพราะอาจจะพลัดตกน้ำไปได้นะคะควรจะมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่นะคะให้อ่าเราบอกเราสามารถบอกให้ผู้ใหญ่เก็บได้เนาะอ่า หินเนี่ยจมน้ำนะคะเด็กถ้าเป็นขวดแก้วมันจะหนักมันจะจมน้ำนะคะเราจะไม่เห็นเนาะเหรียญเช่นกันค่ะเด็กๆหรือจะเป็นขวานเหล็กอะไรที่หนักเป็นเหล็กเป็นมวลหนาแน่นนะคะก็จะจมน้ำนะคะ หากเราเผลอทิ้งเผลอทำตกลงไปเราก็จะไม่รู้ว่ามันตกลงไปหรือปลาต่างๆที่มันไปหาอาหารกินมันอาจจะกินเหรียญเข้าไปได้นะแล้วก็จะเป็นอันตรายต่อสัตว์ในน้ำได้นะคะเด็กๆเด็กๆควรที่จะระวังไม่ทิ้งอะไรลงไปในแม่น้ำลำคลองเลยนะคะเราควรจะทิ้งถังขยะให้ถูกต้องเนาะ และในวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการดูแลแม่น้ำลำคลองเนาะแล้วก็การเลือกซื้อกระทงนะคะ ที่จะไม่ทำให้น้ำเน่าเสียนะคะ ที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ หรือทำจากสิ่งที่ปลาในน้ำสามารถรับประทานได้นะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูนิ้ง ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย